พี่น้อง ได้ลาบได้ต้มแล้วก็ได้ย่าง มาเบิงซางเพิ่นเฮ็ดบ้านใกล้สิแล้วแหละ เหลือแต่รอเข้าอยู่มันก็ยังไม่เสร็จนะทุกคน ได้กับข้าวมากินนำกันนำซางนำอ้ายนำทรายนะพี่น้องครับผม มากับลูกสาวด้วย นี่น้องอันดาสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
เก่งมากลูกมาพี่น้องมาเบิ่งกับข้าวเอามาสู่กันกิน กินนำกันกินนำอ้ายทรายกินนำซาง ซกเล็ก ต้ม ย่างเบิ่งพี่น้องย่าง กับข้าวนี่ ถือมาให้เพิ่นกินกันนำกัน นี่ร้านแม่แขกคือเก่าครับผม มาเบิ่งอันเฮือนเบิ่งซ่านเด้อพี่น้องเด้ออันหลังก็พออยู่นะครับหลังบ่ได้ใหญ่เฮามีกำลังซ้ำนี่เนาะพี่น้อง พอได้มีลูกได้ อันได้อยู่ได้พักได้พิง โอ้ยเบิ่ง
ป้า
จ๋า
ป้า
จ๋าลูก
ป้า
ซกเล็ก อ่ะซกเล็ก ลูกสาวก็กินปลาทูคือเก่า เล็กโอ้ย
ปลาดุกอ้วนบ่ล่ะ
เออปลาดุกปลาดุก
ไอ้เบิ่งฟางเบิ่งฟางเอาแน่เบิ่งฟางเอาแน่
ทางลูกพี่ มาครับพี่น้องกินข้าวนำกัน กินข้าวกับอ้ายกับไส้กับซางช้อนมีหรือเปล่าเอามาเผื่ออยู่นะ นี่
ไงกูแรกเขาใช้ช้อนคุณหนูอ่ะ
ที่กาแฟบ่
ป้าจ๋า
กินกาแฟกินกาแฟ
พ่อจะป้อนนะ
ว้า ยอดดอกยอด
ป้ากินอะไร
น้
น้ำไหล น้ำเหล้า
ทำไปลูก
อืม
ป้อนป้อน เก่งมากเลยลูก พ่อซื้อที่นอนให้สวยๆเลยนะกับของเล่นนะคะ ดีไหม
แล้วก็ลูกไปเลย
โอเคลูก ซกเล็ก ซกเล็กเอาถึงไหมเนี่ย
ถึง
เดี๋ยว
แขนพี่ยาวอยู่
กลับแล้ว
ไปละไปละไปละ
เอา
เรื่องยืดเอาดอก
กรอบ
อืม
บัว ไม่กินกันหลายๆคนมันจะแสบ กินคนเดียวมันบ่แสบ เอาพริกนะ
ป้าจ๋า
จ๋า หนูจะเอาตัวไหนบอกพ่อเอาตัวนี้ใช่ไหม ลูก
ป๊า
จ๋า
คุณยายบอกว่า
ว่าอะไรลูก
เรื่องฉันเหี่ยวพ่อ
เล่นหนังเหี่ยวพ่อ <laughs> เล่นหนังเหี่ยวพ่อทำไม
ก็
เป็นของคุณยายนะ
แล้วไม่เคยรวด
อืม อืม ครับ
เป็นหวัดเหรอ เป็นหวัดเหรอ อืม น่
แล้วก็หายหรอกลูก
ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยน
ปวดเขาเอื้อปวด
อืม เอาเนื้อมา เอาเนื้อได้ไหม
เดี๋ยวกินข้าวกินข้าวกินข้าวก่อนลูก
ลูกสาวมา
มัมมัมก่อนมัมมัมก่อน
คนสวยของพ่อ
ลุงเคี้ยวอยู่เนี่ย
บ้านใครเนี่ย
ม่หมี
บ้านหนูบ้านหนูไม่ใช่บ้านพ่อป่ะ
ค่ะ
อืม
ลุงถามว่าให้ลุงมาอยู่ด้วยไหมไม่ เออ
อืม
โอ้เขาเพิ่งมาทำโครงการบ้านปอนนี่
ใช่ครับ
อืม มันมีขึ้นสองหลังสามหลังสี่หลัง
อืม หก
หกหลัง
แซ่บ
แซ่บ
กินได้หลายคนแซ่บ ผมพาอ้าย พวกอ้ายผมเป็น ผู้รับเหมาสร้าง นั่นน่ะให้มาเบิ่งบ้านให้ ก็ อยากเขาอยู่เลยพี่น้อง เห็นหัวปอนไหม ผมอยากเขาอยู่แล้ว แต่มันก็บ่ทันแล้วเนาะมันยังบ่สมบูรณ์ปานใด อยากซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านน่ะนะเรื่องของเรื่องพี่น้องเอ้ย ก่อนเงินมันสิเบิดก่อน
ข้างในมันเสร็จเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าเสร็จยัง
อืม แล้ว
พ่อจ๋า
จ๋า
มันไม่เหมือน
เอากินกินแล้ว กินแล้วลูกแล้ว
พ่อจ๋า
จ๋า
หนูอยากนอนกับป๊า
นอนกับพ่อป่ะ โอเค
อือหือ
อืม เออ
เอาเจ้าไปนั่นเลย แบบ ทำเจ้า
ไปกับมึง
นอนนอนเร็ว
ผู้ใดปลูกอาบน้ำ
นั่งฟันอยู่นี่เลยบ่เฮา
ป้าดูสิ
ให้แต่งตัวให้
ได้หญิง ทวด
ระวังระวังไม่ทำแบบนี้ลูกไม่ทำแบบนี้ไม่เล่นกระจกปิดไว้ไม่เล่นประตูมานั่งลงกับพ่อ กินข้าวก่อนแล้วพ่อจะให้เล่นโทรศัพท์
ป้า
ครับ
หนูอยากไปหานาโด
โอเคเดี๋ยวพาไป
ใครคือนะโดทีนี้
เพื่อนไหม
โอ้
พูดให้แม่ได้ยินลูกนะ
เสียอูเซ็งอยู่เลยมา
ฝากสิ่งนกกู
เขาบอกแล้วว่า อายว่ามันบ่ฟังหรอก
รถมันเต็ม รอบหน้า ขอบคุณทุกคนนะครับพี่น้องที่ให้กำลังใจนะครับผมคนให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ อยากมีคือเขานะ
ดีแล้ว
คนเรามันต้องมีความฝันเนาะ
ต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง
ใช่ ถ้าอยู่ตัวคนเดียวไม่เป็นไรนะอันนี้เรามีลูกไงพี่
ป้าจ๋า
จ๋าป้าเดินไปดูห้องตัวเองไปไปเดินไปได้
เลือกเอาเลยห้องไหน
ไปดูไปหนูจะอยู่ห้องไหน ผมดีใจอะพี่น้องผมดีใจหลายที่ มีบ้านให้ลูกอยู่นะ คือที่สุดของชีวิตนะ
เกือบครบ
เกิดมาผม บ่คิดดอกว่าสิได้มีบ้านมีรถขี่จังซี่ อ้ายผมอยู่กับผมมาโดนเนี่ย เจเล่
ป้ามันไม่มีห้อง
หนูก็เปิดอยู่แต่มันยังไม่มีเตียงมีอะไรไงลูกพ่อยังไม่ได้ซื้อเข้ามา
เลยเข้าใจว่าบ่มี
ไปดูห้องน้ำห้องน้ำสวยไหม ดูห้องน้ำ
ไม่สวย
ว้า ไม่สวยเหรอ ครับ
ป้าจ๋า ดูดีเหรอ
โอเค
หนูอยาก
พี่น้องไปแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจผมมาเบิงบ้านซื่อๆได้บ่ได้มาอหย่างนะครับผมมาเบิง เพิ่นพวกอ้ายพวกชายพวกสร้างเพิ่นเฮ็ดกันถึงใดแล้วนะครับผมเลยเดี๋ยวมากินข้าวอยู่บ้านเจ้าของนำ หนูทำสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เห็นหรือยังอ้าวสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอเคเก็บ